หลี่และเซี่ยวอยู่เดินลงไปตามบันไดทางเดินเติมไปด้วยโคลนและตะไคร่น้ำความมืดมิดปกคลุมชวนให้อึดอัดกลิ่นอายเย็นเยือกลอยผ่านตลอดทางเดินเซี่ยวอยู่เดินนำหน้าค่อยๆก้าวช้าๆอย่างมั่นคง เนี่ยหลี่บอกได้เลยว่าเซี่ยวอยู่ระวังตัวอย่างมากในการก้าวเดินแต่ละก้าวเขาตรวจสอบพื้นที่รอบๆอยู่ตลอดเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเจอกับกับดัก รูปแบบอาคมก่อนหน้านี้ก็มีกับดักซ่อนอยู่เพื่อทำให้คนพบเห็นเข้าใจผิดมีเพียงคนที่มีความเข้าใจในรูปแบบจารึกอาคมอย่างถ่องแท้เท่านั้นที่จะมองออกซึ่งระดับของเซี่ยวอยู่สูงอยู่แล้วและด้วยความสามารถของเขา กับดักธรรมดาทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วเมื่อเดินมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงทั้งสองคนก็ตระหนักได้ว่าพวกตนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนกลิ่นอายแห่งความตายที่น่ากลัวก่อต่อขึ้นรอบๆมีโครงกระดูกกองเรียงรายรอบที่ที่พวกเขายืนพวกเขาก้าวผ่านโครงกระดูกเหล่านั้นอย่างระมัดระวังเกิดเสียงแตกหักของกระดูกจากใต้เท้าของพวกเขาทันใดนั้นก็มีเสียงแหลมหวีดหวิวดังขึ้น ปรากฏร่างสิ่งมีชีวิตน่าเกลียดน่ากลัวไต่มาตามผนังกำแพงและกระโจนเข้าใส่พวกเขาส่งมีชีวิตเหล่านั้นส่งกลิ่นอายเหม็นเน่าออกมาจากร่างกายพวกมันมีแขนขาคล้ายแมงมุมและไต่อยู่บนผนังนั่นมันพวกผีดิบนี่ ระวังพิษจากตัวของพวกมันด้วยเนี่ยหลี่เตือนเซี่ยวอยู่เมื่อมองไปที่เจ้าพวกนั้นเสี่ยวอยู่ขมวดคิ้วใบหน้าของเขาแสดงออกถึงอาการขยะแขยงเขาค่อยแบมือออกพลันปรากฏโล่แสงขึ้นล้อมรอบพวกเขาไว้ โล่นี้สร้างมาจากแสงเมื่อพวกผีดิบสัมผัสมันร่างของพวกมันจึงระเบิดออกกลายเป็นของเหลวสีเขียวเมื่อเห็นเซี่ยวอยู่กระทำดังนั้นเนี่ยหลี่ยิ้มเล็กน้อยเจ้านี่คงเป็นโรคกลัวเชื้อโรคจริงๆถึงกับใช้ศิลาเทพพิทักษ์แห่งแสงเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าพวกผีดิบเข้าใกล้เซี่ยวอยู่ไม่พูดอะไรเขาก้าวเดินต่อไปยังสุดทางเดินที่อยู่ไม่ไกลนักทันใดนั้นเสียงหวีดหวิวก็ดังมาจากข้างหลัง นั่นเป็นกลิ่นอายจากเหล่าผู้เยี่ยมยุทธระดับเซียน เมื่อสัมผัสได้ถึงพวกเขาเซี่ยวอยู่รีบบอกเร็วเข้าเราต้องรีบไปแล้วเหล่าผู้เยี่ยมยุทธระดับเซียนตามพวกเขาเข้ามาเซี่ยวอยู่เดินนำหน้าโดยมีเนี่ยหลี่ตามมาติดๆหลังจากที่พวกเขาเริ่มวิ่งหนี กับดักมากมายก็เริ่มทำงานลูกธนูมากมายพุ่งใส่พวกเขาดอกจันติ้งงงดอกจันดอกจันติ้งงงดอกจันดอกจันติ้งงงดอกจันลูกธนูปะโอทะเข้ากับโล่ป้องกันแล้วร่วงลงพื้นแม้แต่ลูกธนูก็ไม่อาจผ่านโล่แสงของเซี่ยวอยู่ได้ อย่างไรก็ตามระยะเวลาในการใช้โล่แสงมีจำกัดเซี่ยวอยู่ใช้โล่แสงเพื่อซื้อเวลาได้ไม่นานขณะที่พวกเขากำลังวิ่งไม่คิดชีวิตพื้นที่สุดทางเดินก็เริ่มบิดเบี้ยวไม่ดีแล้ว เนี่ยหลี่พูดขึ้นเมื่อเขารู้สึกว่าพื้นที่เริ่มบิดเบี้ยวเขารีบอี้ยมมือไปคว้าตัวเซี่ยวอยู่ออกมาอย่างไรก็ตามเขาช้าไปก้าวหนึ่งเซี่ยวอยู่เข้าไปในนั้นเรียบร้อยเนี่ยหลี่ครุ่นคิดครู่หนึ่ง แม้ว่าเซี่ยวอยู่จะทำให้เขาไม่พอใจแต่เขาก็ไม่เลวร้ายอะไรการยืนดูใครคนหนึ่งตายต่อหน้าไม่ใช่นิสัยของเนี่ยหลี่เขาเอื้อมมือไปคว้าชายเสื้อเซี่ยวอยู่แล้วหล่นลงไปพร้อมกัน พวกเขาทั้งสองดูเหมือนกำลังจะตกลงสู่ก้นเหวเกิดอะไรขึ้นเซี่ยวอยู่พยายามลืมตาขึ้นแต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะมิติที่บิดเบี้ยวมือขวาของเนี่ยหลี่จับชายเสื้อของเซี่ยวอยู่ไว้เพื่อไม่ให้หลุดจากกัน อย่างไรก็ตามการบิดเบือนของมิติช่างรุนแรงส่งผลให้มือขวาของเนี่ยหลี่เริ่มหมดแรงแควกกกอ เนี่ยหลี่ปล่อยมือจากเสื้อของเซี่ยวอยู่ที่เริ่มฉีกขาดเมื่อพวกเขาหลุดออกจากกันเนี่ยหลี่ก็พยายามฝืนลืมตาขึ้นและคว้าคอเสื้อเซี่ยวอยู่เอาไว้ด้วยมือซ้ายจากนั้นก็ใช้ข้างขวาคล้องเอวเซี่ยวอยู่ เซี่ยวอยู่รับรู้ได้ว่าเขากำลังร่วงลงไปจึงพยายามจะหยุดมันไว้แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เขารู้สึกได้ว่ามีบางคนดึงเสื้อเขาไว้และคงจะเป็นเนี่ยหลี่แน่ๆทันใดนั้นก็เกิดเสียงฉีกขาดดังลั่น ชายเสื้อบริเวณเอวของเขาฉีกออกเป็นวงกว้างเขารู้สึกได้ว่ามันเกิดจากคนบางคนที่กำลังจับคอเสื้อและคล้องเอวเขาอยู่รับรู้ได้ร่างกายที่หนักอึ้งกำลังกดทับขณะที่เขากำลังขัดขืนเนี่ยหลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อย นั่นเซี่ยอยู่กำลังทำอะไร เนี่ยหลี่กำลังช่วยเขาอยู่นะแต่เซี่ยวอยู่กลับไม่แยกแยะอะไรถูกผิดเมื่อรู้สึกว่าเซี่ยวกำลังดิ้นขัดขืนเนี่ยหลี่พ่นลมหายใจออกมาและพูดอย่างเคร่งขรึมอย่าขยับนะ นี่เจ้าอยากตายหรือไง ได้ยิน เนี่ยหลี่ ตะคอกอย่างดุดัน เซี่ยวอยู่ ถึงกับหยุดดิ้นทันที เนี่ยหลี่ ขมวดคิ้วและตรวจสอบการบิดเบี้ยวและฉีกขาดของห้วงมิติ พวกเขากำลังตกลงไปที่ไหนกันนะ ทั่วทุกที่ในนี้เต็มไปด้วยพลังสัจธรรมแห่งความตายแฝงอยู่ ทันใดนั้น เนี่ยหลี่ ก็นึกอะไรออก เขาปล่อยตัวให้ตกลงไปตามแรงร่างกายของเขาค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วขณะที่กำลังรวมร่างกับแพนด้าเขี้ยวอสูร ระเบิดหยินหยางเนี่ยหลี่ อ้าปากขึ้นมีลูกทรงกลมสีขาวดำก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ระเบิดหยินหยาง10 เท่าลูกระเบิดทรงกลมสีขาวดำลอยห่างออกไปในความมืดและระเบิดขึ้นเกิดแสงส่องผ่านมิติที่ว่างเปล่าไร้ขอบเขต พลังที่ทำให้มิติบิดเบี้ยวหายวับไปในทันที เนี่ยหลี่ และเซี่ยวอยู่ตกลงไปในน้ำและถูกพัดไปตามกระแสน้ำ เนี่ยหลี่ กลับคืนร่างมนุษย์พร้อมทั้งอ้าปากสูดลมหายใจ เขามองตรวจสอบรอบๆดูเหมือนว่าจะเป็นสักที่หนึ่งในหลุมศพนี่ บนผนังหินเต็มไปด้วยจิตรกรรมมากมายที่เกี่ยวกับการต่อสู้ของผู้เยี่ยมยุทธบนท้องฟ้า การต่อสู้นั้นรุนแรงมากถึงขั้นมีการบาดเจ็บล้มตายมากมายดั่งภัยพิบัติ เป็นการต่อสู้ที่รุนแรงยิ่งนักรูปภาพภายใต้ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่มีอุโมงค์ที่นำทางไปยังพื้นที่ห่างไกล ที่ปลายทางของอุโมงค์ปรากฏกลุ่มคนยืนสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ภาพถัดไปเป็นภาพสถานที่ลึกลับอันแสนสวยงาม แสดงให้เห็นถึงเกาะลอยฟ้าที่ภูเขาและแม่น้ำขนาดใหญ่ และมีพระราชวังเก่าแก่ที่แสนยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามลอยอยู่เบื้องบน เนี่ยหลี่ตะลึงกับภาพที่สองมาก เพราะมันเป็นภาพของสถานที่ที่เนี่ยหลี่เคยไปเมื่อชาติที่แล้ว ดินแดนโบราณสถานแห่งมังกร มีเพียงเทพวิญญาณเท่านั้นที่รู้ถึงการมีอยู่ของดินแดนนั้น ดินแดนโบราณสถานแห่งมังกรนั้นอยู่ระดับสูงกว่าทวีปศักดิ์สิทธิ์ที่เราอยู่ ด้วยการบ่มเพาะพลังแห่งเต๋า พลังวิญญาณของคนคนนั้นจะสามารถเข้าถึงดินแดนระดับตำนานได้ และเฉพาะคนที่เข้าถึงพลังฟ้าเท่านั้นที่ก้าวผ่านดินแดนระดับตำนานไปยังดินแดนระดับชะตาฟ้าได้ อย่างไรก็ตามบนทวีปศักดิ์สิทธิ์ มีผู้เยี่ยมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดคือระดับเทพวิญญาณ ในระดับการบ่มเพาะพลังเทพวิญญาณยังเป็นระดับที่ต่ำกว่าชะตาฟ้า อย่างไรก็ตามเทพวิญญาณก็สามารถใช้พลังในระดับชะตาฟ้าได้และได้รับความเป็นอมตะ ทวีปศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกสร้างโดยผู้เยี่ยมยุทธที่ทรงพลังบางคน พวกเทพวิญญาณเป็นเพียงจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่ในดินแดนนี้ อีกในหนึ่งก็คือพวกเทพวิญญาณมีร่างกายที่ไม่คงกระพัน พวกเขาเลยใช้การบรรลุถึงชีวิตอันเป็นนิรันดร์ที่แม้ว่าจิตวิญญาณเทพจะแตกสลายไป พวกเขาก็จะยังไม่ตายจนกว่าพลังแห่งสัจธรรมของพวกเขาจะถูกยึดครองโดยผู้อื่น จากภาพวาดบนผนัง ผู้เยี่ยมยุทธจากดินแดนโบราณสถานแห่งมังกรได้รู้ถึงการมีอยู่ของทวีปศักดิ์สิทธิ์มานานแล้วและคอยเฝ้าดูการต่อสู้ของเหล่าเทพวิญญาณแต่ทำไมพวกเขาถึงไม่ส่งผู้เยี่ยมยุทธของตนมาละ หรือว่าพวกเขาจะข้ามมายังดินแดนนี้ไม่ได้ เนี่ยหลี่คงจะต้องหาคำตอบหลังจากก้าวข้ามระดับตำนานและเข้าสู่ระดับชะตาฟ้าถึงจะเข้าไปยังดินแดนโบราณสถานแห่งมังกร เนี่ยหลี่และเสี่ยวอยู่ถูกพัดไปตามกระแสน้ำจนไปถึงที่ที่เขาสัมผัสได้ถึงพื้นดินใต้ฝ่าเท้าพวกเขารีบขึ้นจากน้ำและนอนลงบนพื้นที่แห้งเบื้องหน้า เมื่อเนี่ยหลี่มองไปรอบๆก็พบว่าเซี่ยวอยู่เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดใหม่เสร็จแล้วและที่กองอยู่บนพื้นก็คือชุดที่ฉีกขาดก่อนหน้านี้เมื่อมองไปยังเนี่ยหลี่เซี่ยวอยู่ถึงกับหน้าซีด เขาเข้าใจว่าเนี่ยหลี่ได้ช่วยเขาไว้ระเบิดหยินหยางของเขานั้นทำให้เซี่ยวอยู่ประหลาดใจมากแต่เมื่อเขานึกถึงเสื้อผ้าที่ฉีกขาดเขาก็แสดงท่าทีไม่พอใจออกมาเห็นเซี่ยวอยู่เป็นนั้น เนี่ยหลี่ถึงกับยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้เซี่ยวอยู่นี่แยกไม่ออกถึงอะไรดีอะไรไม่ดีถ้าไม่ใช่เพราะระเบิดหยินหยางของเขาป่านนี้เราจะไปเพลออยู่ไหนก็ไม่รู้ ไปกันเถอะเซี่ยวอยู่พูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจขณะที่เดินลึกเข้าไปในหลุมศพไอ้เนรคุณเนี่ยหลี่บ่นพึมพำขณะที่เดินตามเข้าไปร่างของทั้งคู่เลือนหายไปในความมืดในขณะเดียวกันภายนอกหลุมศพโบราณ เอี่ยจื้ออวินและเสี่ยวหนิงเอ๋อยืนรออยู่ที่เดิมทั้งคู่กังวลเกี่ยวกับเนี่ยหลี่นิดหน่อยทั้งคู่เลยพยายามทำใจให้เย็นลงเนี่ยหลี่คงมีหนทางเอาตัวรอดได้อยู่ก่อนแล้ว ไม่งั้นคงไม่เข้าไปในหลุมศพนั่นหรอกทั้งคู่ตกอยู่ในความเงียบและน่าอึดอัดทั้งสองคนเคยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันและตอนนี้ทั้งคู่ก็ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอธิบายยากเอีย จื้อวินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปหาเสี่ยวหนิงเอ๋อและพูดขึ้นข้าขอโทษนะได้ยินดังนั้นหัวใจของหนิงเอ๋อถึงกับเจ็บจี๊ดขึ้นมาเล็กน้อยนางมองไปยังจื้อวินเย่จื้อวิน นี่เจ้ากำลังสงสารข้าหรือนั่นเป็นความรู้สึกของข้าเย่จื้ออวินรีบส่ายหัวและตอบกลับเจ้าเป็นคนที่รู้จักกับเนียหลี่ก่อนและข้าเมื่อมองเห็นอาการรู้สึกผิดของเย่จื้ออวิน เสี่ยวหนิงเอ๋อส่ายหัวของนางและตอบกลับไปคนเดียวที่เนียหลี่รักคือเจ้านั่นเขาเลือกเองและที่ข้ารักเขาก็เพราะข้าเลือกของข้าเองไม่ใช่ความผิดของใครแม้เจ้าทั้งคู่จะมั่นกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้แต่งงานกันเหมือนกับตอนที่ข้ากับเซินเฟยมั่นกันอยู่แล้วถูกถอนมั่นไปเอียจื้อวินจากนี้ไปข้าจะสู้กับเจ้าเพื่อเนียหลี่เอียจื้ออวินนิ่งเงียบไป เกี่ยวกับเรื่องนี้มันไม่ได้มีใครผิดเลยขณะที่การสนทนาจบลงก็ได้มีกลุ่มคนมาล้อมพวกนางไว้ผู้นำกลุ่มนั้นก็คือเทียนหลิงแห่งตระกูลทางตอนเหนือของดินแดนใต้พิภพและหูอยู่แห่งตระกูลหูกุ้ยกับลูกน้องกว่า30คนอยู่ข้างหลังสีหน้าของเย่จื้ออวินและเสี่ยวหนิงเอ๋อเปลี่ยนไปเล็กน้อยขณะที่ยืนสังเกตการอยู่อาฮะ น้องสาวคนงามข้าไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันอีกแล้วนี่ใครล่ะเนี่ยงดงามไม่แพ้กันเลยนะเนี่ยชุชุ ทำไมเจ้าเด็กนั่นถึงไม่อยู่กับเจ้าล่ะเนี่ยวูอยู่สอดส่องสายตาไปรอบและหัวเราะขึ้นดวงตาของเขาเป็นประกายขึ้นมาเล็กน้อยเย่จื้ออวินก้าวออกมาข้างหน้าเพื่อปกป้องเสี่ยวหนิงเอ๋อ นางมองอย่างเย็นชาไปที่วูอยู่และพูดขึ้นว่าพวกเจ้าตั้งใจจะทำอะไรกันไปให้พ้นซะ ไม่งั้นอย่าหาว่าข้าเสียมารยาทละจบตอนอ.